เราไปเป็นที่ข้ามหามงคลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเนื่องในเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยาวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาให้ทรงให้จากพระอาการประชวรครับโดยจัดขึ้นณศาลารอยปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานสงฆ์หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรเป็นประธานฝ่ายคารวาสพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชอัยการหัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านเข้าร่วมพิธีโดยพิธีในแต่ว่านะครับได้มีการอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระองค์เจ้าส้มสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถนะครับก่อนที่หม่อมหลวงสรารีกิติยากรจะถวายสักการะแด่พระสงฆ์พร้อมเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีต่อด้วยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระองค์เจ้าส้มสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยาวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาต่อด้วยการจุดเทียนชัยโดยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะครับเจ้าคุณธงชัยจากนั้นคณะสงฆ์ก็เริ่มสวดเจริญพระพุทธมนต์ครับ
ครับ ครับทางนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเฉลิมพระเกียรติเจ็ดวันเจ็ดคืนก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายนเพื่อถวายเป็นพระกุศลนะครับโดยจังหวัดนครก็ได้รวมคณะสงฆ์ก็จัดพิธีขึ้นนะครับนะเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จเจ้าฟ้าลูก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับให้ทรงให้เจ้าพระการประชวรจึงก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสองนี้ครับพี่บ่าว
อืม ครับ ก็ขอให้พระองค์ทรงให้จากประการประชวรนะครับ
การประชวรนะครับ